ต่อคะ พี่มาหาหนูทุกวันแบบนี้อะ ไม่กลัวลูกน้องในบริษัทกับเมียพี่จะรู้หรอคะ
ไม่กลัวหรอกจ้ะ เพราะว่าทุกคนในบริษัทเห็นด้วยกับเรื่องของเราสองคน
โอเคค่ะ งั้น ไปเจอกันใหม่นะคะ
งั้นพี่ขอตัวกลับก่อนนะ ไว้พรุ่งนี้ พี่จะมาหาใหม่
ค่ะ
อุ้ย ตกใจหมดเลย
ทำไมคุณกลับดึกขนาดนี้เนี่ย
เออ ผมก็กลับดึกแบบนี้ของผมทุกวันอยู่แล้วนี่ ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เหม็นเหงื่อไปทั้งตัวแล้วเนี่ย
คุณขวัญคะ คุณขวัญดูแลบอสดีๆนะคะ
ที่รัก คุณมีอะไรจะบอกฉันไหมคะ
มีสิครับ ผมรักคุณไง ผมรักคุณคนเดียว แล้วก็จะรักตลอดไป ผมโชคดีนะ ที่มีคุณ
อีกไม่กี่วันน่ะก็วันเกิดคุณแล้ว ชวนเพื่อนที่บริษัทมาฉลองด้วยกันสิคะ
ได้สิครับ ผมตามใจคุณทุกอย่างอยู่แล้ว งั้นผมขอตัวนอนก่อนนะ Happy Birthday นะครับบอส
Happy Birthday นะคะบอส
Happy Birthday นะคะที่รัก
ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่สละเวลามางานวันเกิดของผม และที่ต้องขอบคุณเป็นพิเศษก็คือ ภรรยาของผม ขอบคุณมากเลยนะครับที่รักที่จัดงานนี้ขึ้นมาให้ผม
Happy Birthday นะคะ บอส
อ๋อที่รัก ผมขอแนะนำให้รู้จักนะ คนนี้น้องพอสนางแบบใหม่ของบริษัทเรา ว่าแต่น้องมาได้ไงครับเนี่ย
ก็พี่ส่งข้อความ อ๋อ หนูมาเดินช้อปปิ้งกับเพื่อนนะคะ เห็นทุกคนอยู่ในนี้ ก็เลยแวะมาทักหน่อย
งั้นมานั่งทานข้าวด้วยกันสิจ๊ะ
ใช่พอสมานั่งกินข้าวด้วยกันสิ
ไม่เป็นไรละค่ะ บอสคะ งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนรอนาน
ครับ ได้ครับ ถ้าน้องรีบก็กลับไปเถอะครับ
อุ๊ย เปียกหมดเลยอ่ะ ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
บอสครับ ผมว่ารีบตามพอสไปเถอะครับ
พี่ปล่อยหนูนะ นี่พี่หมายความว่าไง ตอนอยู่กับเมียพี่อ่ะ พี่ก็ทำเหมือนหนูไร้ตัวตน
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพอด
แล้วพี่จะให้หนูคิดยังไง แม้แต่หน้าหนูพี่ยังไม่มองเลย แล้วงี้จะมาบอกว่าเลิกกับเมียใครจะไปเชื่อพี่
ในบัตรเนี่ยมีเงินอยู่100,000 บาท เอาไปช้อปปิ้งก่อนนะ ถือว่าเป็นคำขอโทษ
หนูให้เวลาพี่3 วัน เคลียร์กับอีนั่นให้เรียบร้อย พี่รู้ใช่ไหมว่าหนูรักพี่ที่ตัวพี่ไม่ใช่เงิน
ได้ พี่จะรีบเคลียร์ให้เรียบร้อย
นี่พวกคุณทำอะไรกันอะ
คุณ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
นี่คุณทำแบบนี้กับฉันได้ไง
แกมีสิทธิ์แล้วมาตบหน้าผัวฉัน นี่ฉันจะบอกอะไรให้แกก็ได้นะ พี่ต่อไม่ได้รักแกแล้ว เราอะอยู่ด้วยกันมาจะ2 ปีแล้ว ฉันอะทั้งสาวกว่าสวยกว่า เขาไม่เอาเมียแก่อย่างเธอหรอก
คุณขวัญคะคุณขวัญเป็นอะไรไหมคะเดี๋ยวฉันช่วยค่ะ
ไม่ต้องช่วยฉัน
จะไปไหนพี่ต่อ อยู่นี่
นี่พี่ พี่จะปล่อยพี่ต่อไปจริงๆหรอ ฉันว่าพี่ลองคิดดูอีกทีนึงดีไหม
บอสครับ คุณเป็นต่อที่จะมาเซ็นสัญญาโปรเจกต์กับเราได้มาถึงแล้วครับ
อ้าว ทำไมเป็นคุณน่ะ ไม่เจอกันตั้งนาน คุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมครับ
ฉันสบายดี ตั้งแต่เลิกกับคุณไป หน้าที่การงานฉันก็ดีขึ้นมากเลย
งั้นก็ดีแล้ว ผมคิดว่าคุณจะ
ทำไม คิดว่าฉันจะยังลืมคุณไม่ได้งั้นเหรอ
ผมไม่เคยคิดนะว่าคุณพูดตลกเป็นด้วย
เราไม่ได้เจอกันตั้งนาน งั้นวันนี้เราก็ดื่มให้สนุกกันไปเลยนะ
ดีเลยครับ มาชนแก้ว ดูตอนนี้คุณสวยขึ้นเยอะเลยนะ แถมยังคอแข็งอีก ดูแล้ว ชีวิตคุณตอนนี้ดีขึ้นมากเลยนะ ไม่เหมือนผม อ๋อ แล้วโปรเจกต์ของเราล่ะ
เออพอดีวันนี้ฉันง่วงนอนแล้วอะเรื่องโปรเจกต์ไว้คุยกันวันหลังนะ
ได้ครับ
หลับให้สบายนะคะ อุ๊ยฉันบังเอิญจังเลยนะที่มาเจอเธอที่นี่อ่ะ
บังเอิญอะไรของแก ฉันว่าแกแอบตามฉันมามากกว่า
เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า รองเท้าฉันทิ้งไปแล้วอ่ะฉันไม่เอากลับมาใส่หรอกนะ
นี่แก
อ๋อเกือบลืมไปเลยอ่ะ เธอลืมแหวนไว้ที่ห้องฉัน
อ๋อ ผมลืมไว้ที่ห้องคุณเหรอ
ยังมีรูปตอนเขาหลับอีกเยอะเลยนะเธอจะดูไหม ที่ฉันไม่ตบเธอเนี่ยเพราะฉันกลัวมือฉันเปื้อน แต่ถ้ามีคราวหน้าแล้วก็ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย จะกลับไปหามันทำไม